มันเป็นยังไงวาล์วรั่ว
ครับวาล์วรั่วแล้ว
นั้นไปดูไป ขี่รถเที่ยวสงกรานต์วันเดียวเองรั่วได้ไง
ไม่ได้ขี่เที่ยวเลย
ไปปิกอัพใช่ไหมเมื่อวาน
ครับไม่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยว
ไหนแกะดูสิ ใครทำให้เลนนี้
อันนี้ เจาะเจาะเอง
อืมไม่เป็นไร
ตอนไหลอ่ะ
ไม่ไหลหรอกแค่นี้นะ
ไม่เหลือแล้วตกไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหนเปิดเบาะดู ไหลได้ยังไง เออทำได้สวยอยู่ อืม ไม่มีฝุ่นเลย เป็นไรหรอก เออ
เดี๋ยวถอดมาหลุดวาล์ว
เออ วันวันที่สิบหกเด้อพรุ่งนี้เราปิดอีกวันหนึ่ง
ครับ